ดีค่ะ
มากเลย ใจฮัก
ใจอยู่นี่
ใจอยู่นี่
อืม
เพราะว่าลูกผัวฮักกับบ่มีบ่มีอันกับบ่กับบ่แม่นดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะพ่อเป็นจ้ำ
โอ้
พ่อเป็นจ้ำน่ะพ่อเสียเคยมากับพ่อแต่น้อย
โอ้
ก็เลยว่าใจติดใจมันติดมันมาในหลายเฮาสิบ่หยัง
ค่ะ
แต่ว่าคันมาแต่ปากอย่ามาเด้
เดี๋ยวคุณแม่เล่า ขั้นพูดแล้วนะคะพันหมากพัน
มาแต่ปากอย่ามา
ค่ะ
ก็เอาใจมาพอ
ปากเอาใจมาพอ
เพราะว่าปากกับใจมันบ่ตรงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ปากนี่จังได๋เฮาคิดจังได๋ก็บ่ก็บ่แม่นดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะพ่อเป็นจ้ำ
โอ้
พ่อเป็นจ้ำน่ะพ่อเสียเคยมากับพ่อแต่น้อย
โอ้
ก็เลยว่าใจติดใจมันติดมัน
เพิ่นเอิ้นว่าจังไหน อันนี้
อันคันว่าจ้ำก็บ่
เพิ่นเอิ้นว่าจังไหน อันนี้
อันคันว่าจ้ำก็บ่ก็จะเว้าแม่นบ่
จ้า
ก็ต้องเว้า แต่ต้องหาใจมาพร้อม
ใจต้องหนักแน่น
ใจต้องหนักแน่นถือไว้ก็บ่เป็นหยังมันบ่ได้หนักแฮงเด้อน่ะเฮาถือไว้
จ้า จ้าปูนะคะ
แล้วมาผู้บนผ
บนู้ปูขอปูเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า
อ่า จ้า
พี่น้องเคยเห็นบ่เนาะค่ะพี่น้องเคยเห็นบ่สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้า
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องป้ามาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคุณแม่เล่า ขั้นพูดแล้วนะคะพันหมากพันใจผูกพันเนาะ
ก็เลยอยากมา ใจผูกพันถ้าบ่ได้มามื้อหนึงแท้ๆนั่นก็คือลงโทษอ่ะปูย่ำขึ้นน่ะ ลงโทษให้เฮาตรวจตาเนี่ยหมดคืน
เดี๋ยวคุณแม่เล่า ขั้นพูดแล้วนะคะพันหมากพัน
มาแต่ปากอย่ามา
ค่ะ
ก็เอาใจมาพอ
ปากเอาใจมาพอ
เพราะว่าปากกับใจมันบ่ตรงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ปากนี่จังได๋เฮาคิดจังได๋ มาแต่ปากอย่ามา
ค่ะ
ก็เอาใจมาพอ
ปากเอาใจมาพอ
เพราะว่าปากกับใจมันบ่ตรงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ปากนี่จังได๋เฮาคิดจังได๋
เดี๋ยวคุณแม่เล่า ขั้นพูดแล้วนะคะพันหมากพันสละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้า
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องป้ามาเนาะค่ะเนาะ
หักเด้ ใจฮัก
ใจอยู่นี่
ใจอยู่นี่
อืม
เพราะว่าลูกผัวฮักกับบ่มีบ่มีอัน อ๋อ บนปูจ้า
บนปูจ้ะอันคุณแม่แต่ง หมากผู้บ่ค่ะ
จ้า
คุณแม่แต่งหมากผู้
อ่า
ค่ะ
หาค่ายกัน
นี่ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าสิบนหยังก็
สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้า
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องป้ามาเนาะค่ะเนาะ
เจ้ามาล้ำ อย่างนี้ล่ะ
อะไร
นะ
อะไร
จักบ่จักหูจัก
ถ้าอันถ้าจะเขาอันโทรมาบอกว่าเท่าไหร่ละแม่แม่ อันหมอลำ
อ่า หาค่ายกัน
พันหา
นะคะ
แต่ว่า
พันห้า
แต่ว่าเฮาสิบนหยังก็คืออยู่กับเขาอยากมา
ใจผูกพันเนาะ
ใจผูกพันถ้าบ่ได้มามื้อหนึงแท้ๆนั่นก็คือลงโทษอะปู่ยามคืนน่ะ ลงโทษให้เฮากวดตาดนี่หมดคืนหักเด้ ใจฮัก
ใจอยู่นี่
ใจอยู่นี่
อืม
เพราะว่าลูกผัวเฮาก็บ่มีบ่มีอันที่เฮามาบน ถึงสิได้บ่ได้ก็อยู่กับเฮาเอง
ค่ะ
เฮาสิเสียบ่เฮาบ่เสีย
อันนี้คุณแม่เป็นคุณแม่จำบ่ค่ะสละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะ
ที่เฮามาบน ถึงสิได้บ่ได้ก็อยู่กับเฮาเอง
ค่ะ
เฮาสิเสียบ่เฮาบ่เสีย
อันนี้คุณแม่เป็นคุณแม่จำบ่ค่ะ
เจ้ามาล้ำ เดือนนี้ละ
อะไร
นะ
อะไร
จักบ่จักหูจักเท่าไหร่
ค่าอันค่าที่เขาอันโทรมาบอกว่าเท่าไหร่ละแม่แม่ อันหมอลำ
เพิ่นเอิ้นว่าจังได อันนี้
โอ้ย อันคันว่าจำก็บ่
ค่ะพี่น้องพามานี่มา ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ เมืองกันซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี
อัน
บ่มีแนวผูก
ลูกเต้า
บ่มีพันธะบ่มีภาระจังซี่ติ แต่ว่าอัน
สละมาได้เบิด
อืม
ก็บ่ได้ยาก
แบบว่าอีใจผูกพันเนาะ
เขาอยากมา ใจผูกพันถ้าบ่ได้มามื้อหนึงแท้ๆนั่นก็คือลงโทษอะปู่ยามคืนน่ะ ลงโทษให้เฮากวดตาดนี่หมดคืน
สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะ
เลย
โอ
เมียแล้วก็ลูกก็กินน้ำแล้วก็ไปนอนซื่อๆบัดนี้ต้องได้มาซุมื้อ
้ อ๋อจ้ะ
มีหยังก็ต้องได้มา เพราะว่าใจใจละใจเฮา อัน
บ่มีแนวผูก
ลูกเต้า
บ่มีพันธะบ่มีภาระจังซี่ติ แต่ว่าอัน
สละมาได้เบิด
อืม
ก็บ่ได้ยาก
แบบว่าอี
แม่นถือไปเลย เพราะว่าความดีมันก็อยู่กับเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ปากกับใจเฮาก็อยู่กับเฮานี่ล่ะเบิดน่ะทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่กับเฮานี่
สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะ
อัน
บ่มีแนวผูก
ลูกเต้า
บ่มีพันธะบ่มีภาระจังซี่ติ แต่ว่าอัน
สละมาได้เบิด
อืม
ก็บ่ได้ยาก
แบบว่าอี
เฮาก็สิเลี้ยงมันก็มีอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงน่ะ อันนี้บุญเฮาก็ต้องมีหมาก มีบุหรี่
ค่ะ สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้กะเมืองซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะ
แม่นถือไปเลย เพราะว่าความดีมันก็อยู่กับเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ปากกับใจเฮาก็อยู่กับเฮานี่ล่ะเบิดน่ะทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่กับเฮานี่ อ๋อ บนปู่จ้า
บนปูจ้ะ อันคุณแม่อันแต่ง หมากผู้บ่ค่ะ
จ้า
คุณแม่แต่งหมากผู้
หักเด้ ใจหัก
ใจอยู่นี่
ใจอยู่นี่
อืม
เพราะว่าลูกผัวเขาก็บ่มีบ่มีอันก็บ่ก็บ่แม่นดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนนั่นพ่อเป็นจ้ำ
โอ้
พ่อเป็นจ้ำนั่นพ่อเสียเคยมากับพ่อแต่น้อย
โอ้
ก็เลยว่าใจติดใจมันติดมัน อันยากลูกเต้าใหญ่ไปแล้ว
บ่มีแนวผูกโอ้บ่มีพันธะบ่มีภาระจังซี่ติ แต่ว่าอัน
สละมาได้เบิด
อืม
ก็บ่ได้ยากหยัง
แบบว่าอี
นะ ก็บอกเขาอยู่ว่าหมอลำมันอันนั้นแก่แล้วเสนอกของเพื่อน
เท่าไหร่นี่
อัน
ไป
นี่
เฮ็ดหยังเนาะค่ะคุณแม่
อันอันนี้บนบ่
จ้าบนอันนี้
ใจผูกพันเนาะ
ก็เลยอยากมา ใจผูกพันถ้าบ่ได้มามื้อหนึงแท้ๆนั่นก็คือลงโทษอะปู่ยามคืนน่ะ ลงโทษให้เฮาตรวจตานี่หมดคืนที่เฮามาบน ถึงสิได้บ่ได้ก็อยู่กับเฮาเอง
ค่ะ
เฮาสิเสียบ่เฮาบ่เสีย
อันนี้คุณแม่เป็นคุณแม่จำบ่ค่ะ
ก็จะเว้าแม่นบ่
จ้า
เฮาก็ต้องเว้า แต่ต้องใจคนพร้อม
ใจต้องหนักแน่น
ใจต้องหนักแน่นถือไว้ก็บ่เป็นหยังมันบ่ได้หนักแฮงเด้อน่ะเฮาถือไว้
จ้า จ้า
อ่า
ค่ะ
หาค่ายกัน
พันห้า
นี่ค่ะ
แต่ว่า
พันห้า
แต่ว่าเฮาสิบนหยังก็คืออยู่ที่เฮามาบน ถึงสิได้บ่ได้ก็อยู่กับเฮาเอง
ค่ะ
เฮาสิเสียบ่เฮาบ่เสีย
อันนี้คุณแม่เป็นคุณแม่จำบ่ค่ะ
เจ้ามาล้ำ อย่างนี้ละ
อะไร
นะ
อะไร
จักบ่จักหูจักเท่าไหร่
ถ้าอันถ้าแค่เขาอันโทรมาบอกว่าเท่าไหร่ละแม่แม่ อันหมอลำ
สละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้ก็เมืองซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะสละเนาะคุณแม่เอ้า
จ้ะ
คลิปนี้ก็เมืองซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ที่รับชมคลิปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องพามาเนาะค่ะเนาะ
อันยากลูกเต้าใหญ่ไปแล้ว
บ่มีแนวผูก บ่มีพันธะบ่มีภาระจังซี่ติ แต่ว่าอัน
สละมาได้เบิด
อืม
ก็บ่ได้ยากหยัง
แบบว่าอี
ก็บ่ก็บ่แม่นดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนนั่นพ่อเป็นจ้ำ
โอ้
พ่อเป็นจ้ำนั่นพ่อเสียเคยมากับพ่อแต่น้อย
โอ้
ก็เลยว่าใจติดใจมันติดมัน
เพิ่นเอิ้นว่าจังได อันนี้
โอ้ย อันคันว่าจำก็บ่อ่า หาค่ายกัน
พันห้า
นี่ค่ะ
แต่ว่า
พันห้า
แต่ว่าเฮาสิบนหยังก็คืออยู่กับ
เดี๋ยวคุณแม่เล่า พันผู้แล้วนะคะพันหมากพัน
อ๋อบนปู่จ้า
บนปูจ้ะอันคุณแม่แต่ง หมากผู้บ่ค่ะ
จ้า
คุณแม่แต่งหมากผู้
ก็จะเว้าแม่นบ่
จ้า
เฮาก็ต้องเว้า แต่ต้องใจคนพร้อม
ใจต้องหนักแน่น
ใจต้องหนักแน่นถือไว้ก็บ่เป็นหยังมันบ่ได้หนักแฮงเด้อน่ะเฮาถือไว้
จ้า จ้าใจผูกพันเนาะ
ก็เลยอยากมา ใจผูกพันถ้าบ่ได้มามื้อหนึงแท้ๆนั่นก็คือลงโทษอะปู่ยามคืนน่ะ ลงโทษให้เฮาตรวจตานี่หมดคืน
ปูนะคะ
แล้วมาผู้บนปู
บน่ปูขอปูเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า
จ้า จ้า
พี่น้องเคยเห็นบ่น้อค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่
เลย
โอ
เมียแล้วก็ลุกมากินน้ำแล้วก็ไปนอนซื่อๆวันนี้ต้องได้มาซุมื้อ
้ อ๋อจ้ะ
มีหยังก็ต้องได้มา เพราะว่าใจใจละใจเฮา
โอ้นะคะ
ใจหมากผู้บนป
บนูปูขอปูเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ
อ่า
พี่น้องเคยเห็นบ่น้อค่ะ พี่น้องเคยเห็นบ่
ถ้าจะปากจะมา
ค่ะ
ก็เอาใจมาพอ
มา ปากเอาใจมาพร้อม
เพราะว่าปากกับใจมันบ่ตรงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ปากนี่จังไดเฮาคิดจังได
เพิ่นเอิ้นว่าจังได